มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวมานะ ได้ข้าวเจ้าพี่น้องมื้อนี้บ่มีข้าวเหนียว แซ่บคือกันนะพี่น้อง ผักแกมก็หลายอย่างครับ มาพี่น้องเอ้ย พอป่านก้อยตับพี่น้อง ก้อยม้ามหมูครับ มาแซ่บๆกับมานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนที่เข้ามารับชมครับผม พบกับมานะพาแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้ในม้ามหมูพี่น้อง ต้มสุกเรียบร้อยแล้วครับ สิมาก้อยพี่น้อง สิก้อยม้ามหมูผมเนาะต้นหอมผักชีซอยไว้แล้ว ใส่ดีขวดคือเก่าพี่น้อง ก้อยสูตรขมมื้อนี้ เดี๋ยวขออนุญาตซอย ม้ามก่อนพี่น้อง ได้มา3อันพี่น้อง พอดีละกินทั้งตอนเที่ยงตอนแลงไปเลย เอาซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ม้ามหมู ผมต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วครับพี่น้อง ใส่เกลือนิดหน่อย เครื่องปรุงก็ คือก้อยคือลาบทั่วไปแล้วพี่น้อง ก่อนอื่น ใส่ข้าวคั่วเลย พริกป่นพี่น้อง ตามความชอบเลย ผงนัวผงชูรส น้ำปลา พอสักก่อนเดี๋ยวสิเค็ม แล้วก็นี่พี่น้อง ดีวัวน้องพร สูตรขมพี่น้อง ผมจะเฮ็ดก้อยขมมื้อนี้ ครับบางคนมักเปรี้ยวเพิ่นก็ใส่เป็นมะนาวไปพี่น้อง ง่ายๆพี่น้อง ต้นหอมผักชี แค่นี้ก็แซ่บได้แล้วพี่น้องเอ้ย จางๆพี่น้อง เพิ่มความขมอีกนิดหน่อย คักเลยพี่น้อง คักเลย เข้าท่าปานเรือ ผักแกล้มก็ได้หลายๆพี่น้อง หลายอย่างเลย มีมะงงเงี้ยว แตง เอ้ย มะเขือพี่น้อง แล้วก็ถั่วพู ผักสลัดแก้วบ่ มันมีหยังบ่ ผมก็บ่รู้ชื่อเพิ่น กรอบๆ มาแซ่บๆนำกันกับมานะเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีอีกรอบครับพี่น้องครับ ลองจัดเบิ่งพี่น้องเด้อ เมนูแซ่บๆ ก้อยม้ามหมูพี่น้อง ก้อยม้ามหมู สูตรขมพี่น้อง พอปานก้อยตับหวานพี่น้อง ผักแกล้มก็มีหลายๆพี่น้อง ผักสลัดแก้วกรอบๆเลย ถั่วพู มีมะเขือพี่น้อง งูเงี้ยว หลายอย่างเลยพี่น้อง กินกับข้าวเจ้าพี่น้องเลย แต่ว่ามานะสิได้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง เวลาบ่ทันแล้ว จะได้ลงงานแล้วพี่น้อง ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจสู่ผู้สู่คน จากพี่จากน้องสู่ผู้สู่คน ทั้งผู้ติดตามใหม่ทั้งผู้ติดตามเก่าครับพี่น้องครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปแต่ละคลิปเรื่อยมา ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ครับพี่น้องครับ ทุกการติดตาม อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คอยเบิ่งว่ามานะสิได้หยังมาฝากพี่ฝากน้องแซ่บอีกครับ ติดตามได้ในช่องมานะพาแซ่บพี่น้อง อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของมานะ เอาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ